สนับสนุนโดย รถยนต์ Hyundai เอช วัน การเดินทางที่สบายที่สุดกับ Full Size เอ็ม พี วี บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ภาครัฐเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ค่ะเอาตาช่วงนี้ค่ะ
โอเคครับ
เปิดสายเลย
เปิดสายเลยครับนะครับเบอร์
ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า ค่ะ
ถ้า เอส เอ็ม เอส เข้ามาครับ สี่หกเจ็ด
ค่ะ
แปดเก้าเก้าเก้า ครับ
ค่ะ
ไม่ได้มาไม่ได้มาสองเดือนนะเกือบสองเดือน
ยังจำเอส เอ็ม เอสได้อยู่เลย
ยังจำได้เลยนะฮะ จริงๆนี่สมองจริงๆกระทบกระเทือนนะ
<laughs> อืมเพราะว่ามันกระแทกไปแรง
นะครับเพราะว่ากระแทก กระแทกแรงมากนะครับแฟนบอกเฮ้ยทำไมสมองมันไม่ไหลมาวะบวกแตกขนาดนั้น
ค่ะ จะให้มันไหลไปทำไมล่ะพี่ <laughs> นะคะ
นะฮะก็ต้องบอกครับว่าจะทำอะไร
ตอนนี้แขนนั้นปวด
วันนี้เนื่องจาก เนื่องจากพอเราถอดเฝือกนะครับแล้วเราก็ดัดจริตไง
ค่ะ <laughs> จริต
ไม่ไม่ไม่รักษาเนื้อรักษาตัวเลย
เออหักโหม
นะครับเดินไปเลยอยากจะทำอะไรก็ทำเหมือนกับมือปกติ
เหมือนเราหายดีแล้ว
เมื่อวันพฤหัสครับ
อืม
บวมเป็นนั่นเลยครับ
ค่ะ
เหมือนใครเอา ลมมาเป่าเลยครับนะฮะก็เลยต้องเอาเนี่ย
เออ
นะฮะก็เลยโทรไปถามคุณหมอคุณหมอบอกเฮ้ย ไม่ใช่ถอดเฝือกออกแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยต้อง support เอาไว้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางวันเนี่ยเราต้อง
ค่ะเออ
support เอาไว้นะครับกลางคืนก็ปล่อยไปอ่ะสายมาละ
ค่ะ ค่ะ มีสายมาแล้ว คุณวิชัย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเลย
สอบถามได้
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ครับ ผมใช้รถไอ้มิตซูบิชิสี่ประตู แทนดิสนะครับ
รุ่นไหนนะครับ
เครื่องสองแปด
เดี๋ยวทีมงานเสียงดังนิดนึงนะคะขอเสียงหน่อย
ทีมงานขอเสียงดังเลยครับ
ใช้รถยี่ห้อสี่ประตู มิตซูบิชิครับ
รถมิตซูบิชิ
ครับไอ้แกนดิส
กระบะสี่ประตูอะไรนะครับ
ครับแกนแกนดิสสองพันแปด
แกนดิส อ่าโอเคแกนดิสสองพันแปดครับผมทำไม
สองพันแปด
เอ่อต้องการจะจะเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องไททันนั่นฮะ
ครับ ได้ครับ หาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ก็หาไม่ยากนะครับ
เครื่อง
นะครับในตลาดก็ค่อนข้างมีตอนนี้นะฮะ
เอ่อ
นะฮะ
พอดีผมอยู่แถวแถวใต้ครับ
ครับผมแถวใต้คงไม่มีแล้วครับนะฮะ
อ๋อ
แถวใต้คงไม่มีละ คงต้องเข้ามาในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับเครื่องที่เป็นเนี่ยจะเป็นเครื่อง
มัน
สามพัน อ่า สามพันสองร้อย นะครับเครื่องที่เข้ามาในจากญี่ปุ่นเข้ามาในบ้านเราเนี่ยจะเป็น
มันสอง
สามพันสองร้อย นะครับ นะฮะ
อ๋อ
เนาะแกนดิสที่มันกินน้ำมันจังเลยอ่ะ
พอจะทราบ
สองพันแปดเทอร์โบเนี่ยใช่ไหม
พอจะทราบราคาฮะ
มันกินน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
นะฮะ ลองเปลี่ยนเป็นตัวเครื่องไททันเนี่ยแหละครับนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัว สามพัน จะหาได้หรือเปล่าแต่ สองพันห้าร้อย เนี่ยคงจะหาไม่ได้แต่ สองพันห้าร้อย เนี่ยอาจจะหาได้ต้องฟลุกจริงๆเช่นพวก วัยรุ่นน่ะนะฮะที่เขา
อ๋อ
ที่เขาอยากเปลี่ยนเครื่องอ่ะเป็นเครื่องเบนซินอะไรเงี้ยเขาก็มาเปลี่ยนจากดีเซลเป็นเบนซินแล้วก็มีเครื่องพวกนี้คือต้องเข้าไปถามดูฮะลองเข้าไปในเน็ตดูครับนะฮะมีไหมเครื่องไททันอะไรเงี้ย
อ๋อ
น่าจะมีอยู่นะนะฮะ ราคาเป็นแสนเลยนะผมพูดนะหลักแสนนะ
พอจะทราบราคานะ หลักแสน
เครื่องพร้อมเกียร์หลักแสนนะครับ
ครับผม
นะ วางด้วยก็ประมาณแสนสามอ่ะ นะฮะเพราะว่าจะต้องผมไม่แน่ใจเหมือนกันต้องเดี๋ยวต้องเช็คกันดูอีกทีว่าเฟืองท้ายเข้ากันได้หรือเปล่านะครับแต่เครื่องที่มันแรงกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ
เดี๋ยวมันใส่กันลงหมดนะครับใส่กับตัวถัง
เอ่อ อะไรนะครับ
ใส่กันได้หมดเลยใช่ไหมกับรถรุ่นเก่ากับรถรุ่นนี้ครับที่ผมใช้อยู่
อ่า อ่าใส่ได้ครับนะฮะ เพราะเครื่องมันบล็อกคล้ายๆกันอ่ะมิตซูบิชิเนี่ยนะครับเป็นรถที่แปลกมากเลยแท่นเครื่องมันเหมือนเหมือนกันหมดเลยอะนะฮะ
อ๋อ
เออแท่นเครื่องของดีเซลเนี่ยมันเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดทุกตัวเลยอะถ้าเป็นเครื่องสี่สูบนะแท่นเครื่องแทบไม่ต้องแก้อะไรเลยอะครับนะฮะ
ครับ ครับผม
ครับผมก็ขอให้เจอแล้วกันนะครับ นะฮะ
ครับครับนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวิชัย
ครับครับ
ค่ะ
มีคนมีคนหลายคนแล้วครับที่บ่นเรื่องตัวสมัยตัวที่เป็นแกรนดิสนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นอะไรนะ อ่า ไม่ใช่ปาเจโร่เออตัวตัวตอนนั้นไม่ใช่เป็นปาเจโร่สปอร์ตตัวนั้นชื่ออะไรอะ เอาเอาเถอะชื่ออะไรก็ได้ที่เป็นตัว
ค่ะ
ที่เป็นตัว เอส ยู วี ครับนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้กินน้ำมันโห
มิวเซเว่นเนาะ
ไม่ใช่ของมิตซูบิชิเนี่ยแหละตัว
อันไหนอะอ๋อเหรอ
สองพันแปด แต่ถามว่าวิ่งไหมวิ่ง
ค่ะ อืม
นะครับวิ่งใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดพอขับมาเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแล้วก็จะกินน้อยลงแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้จะกินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะยังเป็นเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
direct injection ธรรมดาอยู่ครับยังไม่เป็น common rail นะครับ
อ่ะสายมาแล้วค่ะพี่ฝาน คุณสุภาพสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ผมชื่อสุภาพนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เออผมใช้รถเอ่อโตโยต้ารุ่นแคมมี่ครับเอ่อรุ่นออสเตรเลียครับ
ครับ
ทีนี้เขามีปัญหาคือสัญญาณการขโมยเขาดังอะครับ
อะไรนะครับ
สัญญาณการขโมยอะครับที่เขาเป็นกล่องอะครับ
สัญญาณการขโมยดังครับ
ครับ
ถอดทิ้งเลยครับ
อะไรนะครับ
ถอดทิ้งเลยครับ
ถอดทิ้งแล้วจะใช้ยังไงอะ เขาเป็นกล่องอะครับ
ไม่ ติดต่อติดติดตั้งใหม่เลย สัญญาณการขโมยผมว่ามันหมดอายุแล้วล่ะมันเพี้ยน
นี่นี่ มันมันเป็น
นะครับ
คือ
นะฮะมันเพี้ยนฮะสัญญาณการขโมยครับ
ครับทีนี้
อิเล็กทรอนิกส์มันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับนะฮะเขย่าไปเขย่ามาด้วย
อาจารย์ ครับอาจารย์คืออย่างนี้เออเขามีกล่องนะผมจะผมไม่ไปไปเปลี่ยนกล่องเขาอะ
ครับ
กล่องตัวควบคุมทั้งรถอะครับเพราะเพราะกล่องตัวเนี้ยมันมันใช้ทั้งรถเลยถ้าถอดกล่องตัวนี้ผมก็ใช้รถไม่ได้
ครับ ครับ ก็คือถอดกล่องตัวนี้ครับแล้วเปลี่ยนกล่องใหม่ไงครับ
เออนี้แก้ไขยังไงได้ครับ อ๋อเปลี่ยนกล่องใช่ไหมฮะ
เออครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าจำเป็นต้องใช้เรื่องนี้ของโตโยต้าเขามีป่ะนี่คือติดมาจากโรงงานเลยป่ะครับตัวเนี้ย
แล้ว อ่า ใช่อันนี้รถนำเข้าอะครับติดมาจากโรงงานเลยครับ
ผมว่าไม่ใช่หรอก ผมว่าเอามาติดในบ้านเราเนี่ยแหละไม่มีครับสัญญาณการขโมยสมัยก่อนไม่มีติดมาจากโรงงานนะครับ
ไม่ใช่เหรอ เหรอ
ปัจจุบันนี้ยังไม่มีเลยครับ
อ่า คือเขาร้องอะจอดจอดอยู่เขาเดี๋ยวอยู่เขาก็ร้องขึ้นมาปั้นปั้นปั้นอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ อ่าอ่านั่นแหละครับลองไปให้ร้านตามร้านเครื่องเสียงเนี่ยที่เขารับติดตั้ง อ่าระบบการขโมยเนี่ยนะครับเช็คดู
อ๋อ
นะครับ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรหมดเลยแล้วเดี๋ยวมันไปควบคุมพวก
อ่า อ่า
อะไรนะไปควบคุมพวก central lock อะไรเองหมดครับ นะฮะ
อ๋อครับ อ่ะ
สองพันบาทสองพันบาท นะฮะ ยังแก้ไขได้
เอ่ออาจารย์อาจารย์
ครับผม
อาจารย์พอแนะแนะนำได้ไหมครับว่าหาซื้อที่ไหนได้ครับ
ที่ไหนก็ได้ครับที่เขาเขียนว่า ร้าน เครื่องเสียงรับติดตั้งระบบการขโมยบ้าน
ติดตั้งรีโมทรถยนต์อะไรนะ
เออรีโมทรถยนต์อะไรเงี้ย
อืม
มีทุกที่ครับราคาเท่าๆกันหมดแล้วครับ นะฮะ
อ๋อครับ
ถ้าเข้าไปในศูนย์ก็โดนฟันหัวแบกเขาก็เอาไปเอาไปทำข้างนอกอยู่ดีครับ
อ๋อครับผม
นะฮะ
อ๋อได้ได้ได้ครับผมครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับครับ
ผมบอกผมผมผมบอกเลยนะฮะ ไม่มีครับระบบการขโมยนะครับรถญี่ปุ่นนะครับที่แบบ ที่ก่อนปีสองพันเนี่ย
อือฮึ
รถก่อนปีสองพันนะที่บอกว่าติดตั้งมาจากโรงงานเลยอะไรเงี้ยเป็นของนั่นนะไม่ใช่ครับ
อืม ค่ะ
มาติดตั้งตอนที่ ตอนที่อยู่โชว์รูมทั้งนั้นแหละครับ
อืมเพื่อติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป
นะฮะ แล้วพออายุมันมากๆเข้ามากๆเข้านะฮะสิ่งเหล่านี้มันก็เพี้ยนครับ
อืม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 
นะฮะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์มันอยู่ได้ห้าปีเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปพึ่งอย่าไปไว้ใจอะไรมันนะทุกอย่างมันมีอายุครับ
อืม
นะฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปฮะ
ค่ะ
นะฮะไม่มีอะไรเป็นอมตะครับ
อืมนะคะคนยังไม่อมตะเลย <laughs> นะคะสายต่อไปค่ะคุณกิตติสวัสดีค่ะ
นะฮะ เออนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ขอเรียนสอบถามเกี่ยวกับรถเก๋งฟอร์ดนะครับ
อะไรครับ
เก๋งฟอร์ด
รถเก๋งฟอร์ดเฟียสต้าครับ
โอเค
ค่ะ
เครื่องพันเครื่องพันหกแต่มาติดแก๊ส
ครับ
work ไหมครับ
เอ่อ เฟียสต้าตัว
เครื่องพันหกติดแก๊ส
เครื่องพันหกเอามาติดแก๊ส
จะ work ไหม
work จะ work ไหม
อืม
มันแล้วแต่เราใช้อะครับนะฮะแล้วก็ผู้ที่เข้าไปติดตั้งแก๊สเนี่ยมาตรฐานการติดตั้งแก๊สเนี่ยดีแค่ไหนนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้ของเราด้วยนะครับคือรถที่ใช้แก๊สเราต้องทำใจนะครับว่า
ครับผม
อายุเครื่องยนต์มันจะสั้นลง
จุกจิกอะนะ อืมจุกจิกอะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องพยายามป้อนน้ำมัน เข้าไปสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยนะครับตอนอุ่นเครื่องเนี่ยรถจอดนิ่งๆอยู่นะครับ อย่าใช้เป็นน้ำมันอย่าใช้เป็นแก๊สเด็ดขาดเลยนะครับให้ใช้น้ำมันนะครับแล้ววิ่งออกมาสักพักหนึ่งนะครับค่อยเร่งเครื่องให้กลับเป็นแก๊สนะครับเสร็จพอวิ่งออกไปไหนสักวันนะครับไม่รู้ว่าสตาร์ทเมื่อไหร่ก็คือสตาร์ทด้วยน้ำมัน
ใช่ค่ะ
นะครับดับเมื่อไหร่ก็คือดับด้วยแก๊สพอไปถึงที่ทำงานก็ดับดับดับด้วยน้ำมัน
อืม
สตาร์ทด้วยน้ำมันดับด้วยน้ำมันแต่เวลาวิ่งวิ่งด้วยแก๊สนะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์มีอายุดีขึ้นนานขึ้นนะครับถามว่าฟอร์ดมัน พวกนี้มัน Recommend เรื่องแก๊สไหม ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า ในยุโรปเนี่ยนะครับ รถที่ใช้แก๊ส แอล พี จี เนี่ยมหาศาลมากเลยนะ
ค่ะ
เขาใช้กันค่อนข้างเยอะมากเลย แอล พี จี เนี่ยนะครับ นะแล้วเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ recommend นะครับสำหรับแก๊ส แอล พี จี และ เอ็น จี วี ผมไม่ทราบว่าเมืองไทยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อือฮึ
นะครับว่า recommend ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
Ford Fiesta เนี่ยนะครับมาบ้านเราก็น่าจะ recommend น่าน่าจะ recommend ได้นะ
อือฮึ
นะฮะ นะฮะ ใช้ไปนะครับยังไงมันต้องถึงเวลาถึงต้องถึงพังนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่าแทนที่จะใช้ได้ถึง สองแสนห้าหมื่น ก็เหลือ สองแสน หายไป ห้าหมื่น
ใช่ค่ะก็ต้องยอมแลกกันนิดนึง
นะฮะ ตรงแรกครับนะฮะ ไม่มีอะไรได้มาแล้วเยอะขึ้นครับไม่มีอะไรได้มาแล้วมันมัน
ค่ะ อืม สมบูรณ์ดีเลิศอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เสีย นะฮะทุกสิ่งได้มาเราต้องเสียไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
คุณกิตติยังอยู่ไหมคะ น่าจะสายหลุดไปแล้วเนอะ ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ นะฮะฟังผมไปโกรธไปบ้างไม่รู้
<laughs> สายหลุดพอดีนะคะ
นะ
อ่ะดู เอส เอ็มเอส
ฮะ
นิดนึง สอบถาม Honda City ควรเข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอู่ข้างนอกตอนกี่ปีดีครับ
คือเขาสมมติอย่างเขา เช่นนะครับเขาเขา วารันตีเอาไว้หนึ่งแสนกิโล
อือฮึ ค่ะ
นะครับหรือ หรือห้าปี
อะไรถึงก่อนอย่างที่เคยบอกเออ
อะไรถึงก่อนก็นั่นแหละครับ
ค่ะ
นะครับนะฮะพอเมื่อเกิดห้าปีหลังๆมาก็เปลี่ยนได้ครับ
ค่ะ
นะฮะ ช่วงแรกๆนี้ก็คือ คำว่าวารันตีหมายถึงว่ามันเกิดความผิดพลาดเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เรานะ
เออใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นคือเรายอมเปลี่ยนเลยครับนะครับอ้าวคุณวินัยกลับมา
ยังอยู่ใน warranty อยู่ คุณวินัย สวัสดีค่ะ
ครับผมจะสอบถามเกี่ยวกับว่าเอ่อ เอ่อมีความสำคัญหรือเปล่าครับที่ที่จะ เอ่อสับเปลี่ยนล้อรถนะครับผม
ค่ะ
มีความสำคัญไหมที่จะสับยางรถใช่ไหมครับสับยางสับล้อรถใช่ไหมครับ
สับหรือเปลี่ยน
อ่าครับผมใช่ครับผม
อืม
แน่นอนครับสำคัญครับหกเดือนครับ ทุกหกเดือนครับเอาล้อหน้าไปไว้ล้อหลังล้อหลังมาไว้ล้อหน้าไม่ต้องไปสับเป็นทะยงทะแยงนะฮะปวดหัว
เดือนนะครับผม
เอาล้อหลังครับไปไว้ล้อหน้า
อ๋อครับผมครับ
เอาล้อหน้ามาไว้ล้อหลังหกเดือนทีครับ นะฮะเพราะว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าขับหน้าด้วยเลี้ยวหน้าด้วยกินยางหูดับเลยนะฮะล้อหลังเช้งกระเดะเลยนะครับ
อ่า อืม
นะฮะ
เอ่อในในกรณีที่ใช้กระบะนี่ก็เหมือนกันเหรอครับผม
เหมือนกันครับ กระบะก็เหมือนกันครับสังเกตนะครับกระบะนี้ก็เหมือนกันครับยางหน้าก็หมดก่อนยางหลังนะครับ ยางบังคับเลี้ยวนี่กินมากกว่ายางยางขับเคลื่อนนะครับ
ครับผม
เพราะยางขับเคลื่อนเนี่ยนะ
หกเดือนนะครับหกเดือน
เวลามันหมุนไปนะครับมันหมุนไปตามแนวใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่ามันเลี้ยวนะครับเวลามันเลี้ยวเนี่ย คุณเลี้ยวเนี่ยนะครับมันจะต้องมันจะต้องทำไงฮะมันต้องฝืนใช่ไหมฮะโดยใช้เนื้อยางของมันเนี่ยนะครับบดเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้มันเลี้ยวเข้าตาม
ครับ
ตามเส้นทางที่มันต้องการจริงไหมครับแต่ข้างล้อข้างหลังมันก็ยังตรงอยู่ดีจริงไหมล่ะครับ
ครับผม ครับ
นะฮะเพราะนั้นคือยางหน้าก็จะสึกก่อนเพราะฉะนั้นคือเราก็พยายามปรับเปลี่ยนครับข้างหน้าข้างหลังตลอดเวลาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรครับง่ายๆควรจะทำครับ
ครับผม ครับอีกอีกอีกคำถามหนึ่งนะครับผม
ครับ
ในกรณีที่เราเติมน้ำมันเนี่ยสมมติว่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับผม
ครับ
สมมติเราใส่ใส่ใส่เก้าเก้าหนึ่งอยู่ก่อนนะครับแต่น้ำมันในในเก้าหนึ่งในถังยังไม่หมดเนี่ยเราเราจะเติมเก้าห้าเพิ่มเข้าไปเนี่ย ได้ไหมครับผม
เติมไปเลยครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับเครื่องยนต์เขา ฉลาดพอครับ เครื่องยนต์สมัยนี้ฉลาดพอครับที่จะนะครับ
อ๋อครับผมครับ
ปรับ
ครับ
อองศาไฟนะครับ ให้เหมาะสมกับ ให้เหมาะสมกับ น้ำมันชนิดนั้นๆนะครับเก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดกับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ยมันปรับไปปรับมาได้ครับไม่มีอะไรครับพอเรามีอยู่เก้าสิบเอ็ดเราเติมเก้าสิบห้าลงไปมันก็ไม่เก้าสิบห้าครับมันก็จะเหลือเก้าสิบสาม
ครับ
เก้าสิบสี่พอไปเรื่อยๆมันจะถึงจะเป็นเก้าสิบห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
นะฮะ เออเท่านั้นเอง นะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณวินัย
จริงๆอยากให้เติม อี ยี่สิบซะด้วยซ้ำครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนครับปั๊มนะฮะจริงๆนะ ผมก็ไม่อยากทำการค้านะจริงๆผมอยากให้คนแนะนำเนี่ยเอาปั๊มตัวสำหรับใช้กับ
ทำไมคะพี่ฝัน <chuckles> อืม
อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า มาเฉพาะปั๊มเลยสายด้วยแล้วก็ตัวกล่องคือเอาทำให้มันระบบฟูเลยอะ
อืมอืม ค่ะ อือฮึอือฮึ
แล้วลองมารณรงค์กันนี่
ให้ใช้ อียี่สิบกับ
นะฮะ
อี แปดสิบห้า นะ
เออนะฮะ ถ้า อี แปดสิบห้า
ค่ะ
นี่ปตทเจ๊งเลยนะ
<chuckles> เรียบร้อยเลยเงียบเลย
เออเงียบเลยนะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ อ่า ดู เอส เอ็ม เอส ค่ะ สอบถามเรื่องเวลาเปลี่ยนโช้คต้องเปลี่ยนพวกอุปกรณ์ข้างเคียงด้วยไหมคะพี่ฝัน
ควรจะครับ
อืม เพราะอะไรคะ
อ่าต้องบอกครับว่าถ้าเกิดโช้คมันแตกเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดมันโช้คมันแตกเนี่ยแสดงว่าอะไรมันก็สึกหรอไปหมดแล้วล่ะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกลูกหมากอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คันส่งคันชักนะครับส่งคันชักเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่พวกลูกหมากพวกอะไรต่างๆเนี่ยครับอาจจะหมดอายุแล้วนะครับก็คือเช็คก่อนละกัน
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะก็ควรจะเปลี่ยน ว่ามันยังใช้ได้ไหม
มันยังใช้ได้ไหมนะครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คซะ
อืม ค่ะ
นะครับ
มีสายมาแล้ว
แล้วก็อีกอย่างเปลี่ยนโช้คนะครับควรจะเปลี่ยนยางเบ้าโช้คด้วย
ค่ะ ค่ะ สายต่อไปค่ะ คุณดำรง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เอ่อ ผมมีรถไอ้ วีออสปีไอ้ห้าสี่นะครับ
ปีอะไรนะครับ
ปีไอ้พศห้าสิบสี่ครับ
ห้าหนึ่ง อ่าครับ
แต่ทีนี้ ไม่ทราบมันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหมครับ
ครับ
ที่มันมันมีน้ำมันไอ้ น้ำมัน เขาเขาเรียกไปไอ้ถ้าเป็น อ่ามีเพลาเขาเรียกกันน้ำมันเฟืองท้ายแต่อันนี้มันมีน้ำมันเฟืองหน้าป่ะครับ
อ่ามันมีเพลาครับเพลาครับ ครับ
มีป่ะครับ
ต้องบอกครับว่า คือ คนเรามักจะเรียกว่า คือเพลาหน้าเนี่ย คือที่สิ่งที่คุณเข้าใจคิดว่าคือจากเกียร์มาแล้วมันจะเข้าเพลาเลยใช่ไหมครับใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันจะมีเฟืองท้ายไหมใช่ไหม ใช่ไหม
ครับครับ
เออมันมีครับเฟืองท้ายเขาเรียกว่า final drive ครับ เราต้องพูดงี้ครับว่าตัวเนี้ยฝรั่งเขาไม่เรียกว่าเฟืองท้ายคนไทยเรามาเรียกเฟืองท้ายเองเพราะมันอยู่ท้ายนะฮะ นะฮะฝรั่งเรียกว่า
อ๋อ
differential ก็คือตัวเปลี่ยนนะครับ ตัวเปลี่ยนทิศทางการหมุน นะครับตัวเปลี่ยนทิศทางการหมุนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ในชุดเกียร์เนี่ยเขาจะมีชุด differential นี่ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แยกต่างหากเลย differential ก็คืออยู่ด้านหลังเลยเข้าใจไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับน้ำมันเกียร์ กับไอ้ตัว differential นี่ก็คือมันอยู่ในชุดเคสเดียวกันเพราะนั่นคือมันก็ใช้น้ำมันตัวเดียวกัน
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อืม
เราเรามันมันไม่มีคือเราเปลี่ยนแต่เฉพาะน้ำมันเกียร์ใช่ไหมครับ
ไม่ครับมันเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ปุ๊บมันก็เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายด้วยในตัวครับ
อ๋ออยู่อยู่อยู่ในตัวเดียวกันเลย
นะฮะ เฟืองท้ายมันก็อยู่ในในในชุดเกียร์นั่นแหละครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้แยกกันใช่ไหมครับ
นะคนบางคนเขาก็เลยไปเรียกว่าเฟืองสุดท้าย นะครับไปเรียกว่าเฟืองสุดท้ายเฮ้ยมันหลับป่าวะเนี่ย
ไม่ได้หลับค่ะ
ปาน
ฟังอยู่ค่ะ
นะฮะเรียกว่าเฟืองสุดท้ายนะครับเราก็เรียกไปครับตามความเข้าใจของเราเฟืองท้ายก็ได้นะเฟืองสุดท้ายก็ได้นะครับ
<laughs>
ครับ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 
นั่นแหละ นะฮะ
คือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครั้งเดียวเลยก็เรียบร้อยใช่ไหมครับ
อ่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปเลยครับแล้วก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนพร้อมน้ำมันเฟืองท้ายไปด้วยในตัวครับ
ค่ะ
อยู่ที่เดียวกันครับ
อ๋อ
นะฮะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
โหนี่ขับมอเตอร์ไซค์ยังงงเลย
<laughs> หนูกำลังตั้งใจจด เอส เอ็ม เอส อยู่พี่ปัน
อ๋อน้ำมัน
<laughs> ยังไม่ได้หลับ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ
ค่ะ
อยู่ในที่เดียวกันหมดเลยนะ
อืม ไม่รู้
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมมันอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยเกียร์กับน้ำมันเกียร์กับเครื่องเนี่ยใช้น้ำมันชุดเดียวกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้ารถขับเคลื่อนล้อหน้าก็คือเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายก็คืออยู่จุดเดียวกันเลย
อืม
นะครับ
เนี่ยพี่ฝานเขาสอบถามมา Jazz เจ พี
อ่า
ไฟหน้าไม่ติดทั้งสองดวงพอเปิดไฟต่ำไม่ออกแต่เปิดไฟสูงออก
อืม
คือยังไงคะอย่างนี้มันเป็นที่อะไร
ก็คือไฟไฟต่ำมันขาด
เนอะหนูก็ว่างั้นนะ <laughs> หนูก็พยายามตั้งใจอ่านอยู่ว่าเออ
<laughs> ต้องบอกครับว่าไฟต่ำเนี่ยมันขาดบ่อยเพราะว่าทำไมฮะเพราะว่ามันใช้อยู่ตลอดเวลาพอมันถึงอายุมันก็ต้องขาด
หลอดมันขาดแค่นั้นเอง เออ ค่ะ
จะให้มันไงมันอยู่ตลอดยาวตลอดชีวิตของคุณมันอยู่ไม่ได้หรอก
เออกำลังงงๆ
มันถูกเผาไฟเออ
เอส เอ็ม เอสนี้อยู่ไงว่าเออหลอดขาดหรือเปล่าเพราะว่าไฟมันไม่ติด
นะหลอดขาดแต่ไอ้ไฟสูงเนี่ยไม่เคยใช้
ว่าจะตีไฟทีก็ไม่ได้ใช้ไงอืม
เออนานๆทีนะฮะนั่นแหละมันก็เลยใช้ได้ตลอดเวลา
ใช่ ค่ะ
ก็ดูอีกทีครับสายเสยมัน มัน บางทีนะฮะหลอดก็ไม่ขาดนะแต่สายมันไหม้
อ่าอ่าอ่า เออ เป็นไปได้
เพราะว่า เพราะว่าไอ้สายไฟเนี่ยที่เข้าที่หลอดไฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันใช้อยู่นานมันอยู่ติดอยู่ตลอดเวลาไงเพราะนั้นคือมันจะแข็งพอมันแข็งปุ๊บบางทีมันขั้วมันอาจจะหลุดออกมาได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ก็ลองไปเช็คดูครับนะฮะ
นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
เออพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องๆนะฮะขอให้น้องๆหาดู
ค่ะ เรื่องใบขับขี่ การสอบใบขับขี่
เออนะเอาภาพการสอบขับขี่
อืม
ของต่างประเทศกับของไทยเรามาเปรียบเทียบกัน
ค่ะ ใช่ ค่ะ เอส
ทำไมฝรั่งมันดูถูกจังเลย
เอ็ม เอส ใช่ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาคุยกัน รวมถึง เอส เอ็ม เอส ที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฟังกับพี่ฝันกลับมาตอบให้นะคะ
อ่าโอเคครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการ Auto Hour แล้วนะคะ ติดตาม Auto Hour ได้เวลาเดิมเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ